คนนะครับ งานนี้ตอนแรกอ่ะไปลูกค้าใช้แอป อ่าเรียกผ่านแอปแอป Bolt นะครับ ก็ เรียกผ่านแอปมา ร้อยแปดสิบสาม นะครับ บวกค่าใช้บริการอีก ยี่สิบ บาท เป็น สองร้อยสาม บาทนะครับ แล้วทีนี้ลูกค้าบอกว่าจะจะกลับมาที่เดิมเนี่ย เขาไปส่งของให้ญาติพี่น้องเขา แล้วเขาก็จะกลับมาที่เดิม อ่าเขาบอกว่าพี่สะดวกเปิดมิเตอร์ไหมคะ อ่า ตัวนี้เปิดมิเตอร์กลับมา ร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ เป็นอันว่ามิเตอร์ถูกกว่าแอป ประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทเลยนะครับ ถูกกว่าแอป เจ็ดสิบ กว่าบาท แต่ว่าผมไม่ได้ว่าใครนะ แต่แอปเนี่ยดีนะครับ ดีที่ว่าราคาเขาอ่าเหมือนประเมินให้ตอนที่เราวิ่งรถมารับลูกค้าแล้วนะครับ แต่มิเตอร์เนี้ยเราจะเห็นลูกค้าจวนตัว แล้วก็เปิดมิเตอร์ต่อหน้าลูกค้า แต่แอปนี้เขาคำนวณการที่เราเดินทางมาถึงสองโลสามโลมารับลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ความเห็นก็แตกต่างกันนะครับอ่าผมว่าแอปดีก็ดีครับ อ่า คนใช้แอปเป็นเขาก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคนใช้แอปไม่เป็นมันก็ไม่ดีสำหรับเขานะครับ มันไม่สะดวกสบายสำหรับเขา แต่ผมคิดว่าแอปก็ดี มิเตอร์ก็ดีครับ ขอให้เราเปิดแค่ใจนะครับผม เนี่ยครับ เปิดแค่ใจวิ่งนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ให้ความรู้ ผมขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมเห็นเขาไปทะลั่งทะเลาะกันไปนั่งเถียงกัน แล้วตอนนี้ลูกค้าใช้บริการแท็กซี่อ่ะน้อยลงทุกวันนะครับ ผมอยากให้คนเปิดใจนะครับ ก็กลับมาใช้บริการแท็กซี่เหมือนเดิมนะครับ แท็กซี่ไม่ดีก็มีแท็กซี่ดีๆ ก็เยอะแยะนะครับนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสรุปอาชีพแท็กซี่นะครับ เพราะว่าอาชีพอาชีพแท็กซี่นี่ก็มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีมีมันมีหลายรูปแบบนะครับสำหรับคันดีๆเขาก็เปิดมิเตอร์หาเงินของเขาอาชีพของเขานะครับสำหรับคันที่ไม่เปิดมิเตอร์ ก็ว่ากันไปนะครับอย่าเหมารวมครับ เพราะว่าอาชีพแท็กซี่นี้ ถ้าใครไม่รักในอาชีพอ่ะ ไม่สามารถมามาขับได้ครับ ทนรถติดทนคำพูดลูกค้านู่นนี่นั่นได้หรอกครับ ผมขออนุญาตให้เพื่อนๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปหน้าแอปของแอปพลิเคชัน Bolt ขึ้นให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เปรียบเทียบ